และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ เดี๋ยวเอเชียจะส่งทุกคนไปดูเอเชียที่เกาะขอบเกมภาคสนามค่ะบอกเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่วิ่งไปสยามเลย เราจะไปถามชาวสยามอุ้ย react react เดี๋ยว react ก่อน เอ้ยใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่เมื่อกี้กำลังไปเอ๊ะพูดอะไรวะเอเชีย
ก็คือเราจะไปถามถึงศึกแดงเดือดที่จะถึงในวันอาทิตย์นี้ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้เดี๋ยวหนูจะวิ่งไปแล้วนี่
จะวิ่งไปเอางั้นไปเลยไป
ใช่ โอเคเดี๋ยวหนู
ไปด้วยได้ไหม
ไปก่อนนะคะ ไปดูเลย เออไป
ไปเลยครับ
ไป และตอนนี้นะคะเอเชียมาอยู่กันที่สยามค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าต้อนรับศึกแดงเดือดเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะเราจะมาถามแฟนๆแต่ละทีมกันนะคะ ว่าเขาจะคิดว่าสกอร์ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะจบที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปถามกันเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเคนครับ
เคน
เข้ากล้องครับ
เคนกับข้าวกล้องแต่ละคนเชียร์ทีมอะไรกันบ้างคะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
แมนยูเหรอ
ลิเวอร์พูลครับ
ว้ายวันนี้ต้อนรับศึกแดงเดือดเลย คิดว่าสกอร์ศึกแดงเดือดเนี้ยจะจบที่เท่าไหร่
เจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์เหรอ
เจ็ดศูนย์ครับ
ใครใครใครเจ็ดล่ะ
แมนยูครับ
ว้ายรอดู
ผมว่าน่าจะจบเสมอสักสองสองครับ ลิเวอร์ช่วงนี้ฟอร์มไม่ดี
อ๋อเห็นไหมเห็นเห็นเขาใครเขาตอบไหมเขาเนี่ย
ฟอร์มดีไงถึงเสมอลิเวอร์ได้
อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าแมนยูแพ้อโมริมเนี่ยควรจะอยู่ต่อหรือควรจะไป
ก็ถ้าเกิดว่าหลังจากแมตช์นี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนจริงก็น่าต้องไปครับ
น่าจะต้องไปเนาะ
ถ้าทำแบบเดิมก็ผลลัพธ์ก็แบบเดิม
อ่าแล้วแล้วฝั่งลิเวอร์อ่ะคิดว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรไหมตอนเนี้ย
ผมว่าอาร์เนอร์ต้องเปลี่ยนแผนมาครับ เพราะว่าตอนนี้เกมรุกมันไม่มีความคิดสร้างสรรค์ในแดนกลางเลยทำให้มันสามารถไม่สามารถเจาะเวลาแบบเจอบอลหลังเยอะๆเนี่ยเราก็เจาะไม่เข้าครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวีวีครับ
วิวี่
ชื่ออัลฟา
แต่ละคนเชียร์ทีมอะไรบ้าง
ผมเชียร์แมนยูครับ
แมนยู
ลิเวอร์พูลครับ
ว้าว คือพอดีเลยเราจะให้ทายสกอร์ที่แมนยูต้องเจอกับลิเวอร์พูลบอกเลยว่าเป็นศึกแดงเดือด คิดว่าสกอร์มันจะจบที่เท่าไหร่คะ
สามศูนย์ครับ
สามศูนย์
ให้สองหนึ่ง
สองหนึ่งนะ เออ อันนี้คือเราก็ทายแบบ safe safe ใช่ไหมเล่น play safe อ๋อสงสารอ่ะแล้วคิดว่าใครจะเป็นคนทำประตูเป็นคนแรก
อ่า น่าจะลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลเหรอ แล้วทีมเราอะ
ผมอาจจะไต่เต้าขึ้นมาทีหลัง
อ่า เราอะ
ผมให้วันไดผมแบบวิ่งขึ้นมายิงเลย
เออเอาสิแล้วถ้าสมมุติว่าแมนยูแพ้อะคิดว่าอโมริมควรที่จะอยู่หรือไป
ไปครับ
ไปเหรอ
ไป
แล้วถ้าเขาไปเรามีอะไรจะฝากบอกเขาไหม
ไปแล้วจะกลับมานะครับ
ไปแล้วอย่ากลับมานะครับ อ่าแล้วเรามีอะไรจะฝากบอกลิเวอร์พูลของเราไหม
สู้ๆครับ
สู้ๆโอเค ชื่ออะไรครับ
ชื่ออิมครับ
อิม
ชื่อนีโอครับ
อิมกับนีโอเชียร์ทีมอะไรคะ
ผีอยู่แล้วครับผม
เด็กผีเหรอ
เด็กผีครับ
ลิเวอร์ครับ
ลิเวอร์โอ้ทำไมเด็กผีกับลิเวอร์เขาชอบเป็นเพื่อนกันอะงงมาก แล้วคิดว่าศึกแดงเดือดจะดูด้วยกันไหม
ดูครับผม
ดูดูด้วยกันนะ
ดูครับจะได้ร้องง่าย
อ่างั้นเดี๋ยวเราให้ทายสกอร์กันหน่อยดีกว่าว่าสกอร์มันจะจบที่เท่าไหร่
สิบศูนย์ครับ
สิบ
สิบศูนย์ครับ หรือว่ายับครับเป็นรู
ยิงเป็นรูเลย
แน่นอน
คือกะเอาให้พุนเลย
เอาพุนเลย
เออฝั่งนี้ว่ายังไง
สิบศูนย์ยังน้อยไป
สิบ
ห้า
ก็มาว่ะ
ให้แต่นี้ไม่ได้มากกว่านั้น
ได้มากกว่าอีกเหรอพี่ เยอะนะ
และใครจะเป็นคนยิงประตูเป็นคนแรก
เซตโก้ครับผม
กิติเก้อ่ะ
ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
ถ้าสมมติแมนยูมันแพ้อะถ้ามันไม่ได้สิบศูนย์อย่างที่เราว่าอโมริมควรที่จะอยู่หรือไป
เอาจบฤดูกาลก่อนก็ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆก็ไปเลยครับ
แล้วถ้าเขาไปเรามีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหม
ทำทีมอื่นทำดีๆนะครับ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากบอกสล็อตไหมคะ
ให้กำลังใจนักเตะหน่อย ให้มีความมั่นใจมากกว่านี้
เออโอเค และนี่ก็คือความคิดเห็นจากเด็กสยามนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะส่งเพื่อนๆเนี่ยไปดูความคิดเห็นจากเด็กหาดใหญ่กันบ้างว่าเขารู้สึกยังไงกับแมตช์นี้กันบ้างค่ะ
ผมชื่อภูนะครับผม เอ่อผมว่าสกอร์ของลิเวอร์พูลน่าจะนำ สามศูนย์ เพราะว่าลิเวอร์พูลนี่คือ the best ของพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วครับ ซาร่าครับทำแฮตทริก คือด้วยทักษะของซาร่านี่คือมีทักษะที่ดีเลยครับผม
ชื่อเล่นท่านครับผม เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จบที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลก็ฟอร์ม drop ช่วงนี้ครับ แพ้มา สาม นัดติดแล้ว คิดว่าเบนจามินเชสโกยิงครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ยิงไปหนึ่งประตู ฟอร์มดีแล้วครับผม ไม่ควรอยู่ต่อแล้วครับ เพราะว่าคนในทีมนักเตะนักเตะในทีมก็แบบไม่ค่อยโอเคแล้ว ฟอร์มก็แพ้มาหลายนัดแล้ว เล่นแบบจำเจ ควรที่จะเปลี่ยนโค้ชแล้วครับ
สวัสดีครับ เอิร์ธครับ เชียร์แมนยูครับ
ดีนครับ เชียร์ลิเวอร์พูลครับ
เท่าไหร่ดี เอาเท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่
ในฐานะแฟนลิเวอร์พูล สามศูนย์ครับ ต่ำต่ำสามศูนย์ลิเวอร์พูลนำสามศูนย์นะครับ
ส่วนผมเด็กแมนยูนะครับก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสู้ดีแต่ก็ขอให้สู้ตายครับเขาสองหนึ่งพอสองหนึ่งยิงท้ายเกมสองหนึ่งชนะ
สามศูนย์ลูกแรกอ่ะเป็นเวียดเวียด
เวียดเวียดเปิดตัวแล้ว
ใช่ แล้วก็สองลูกอาจจะเป็นอ่ากองหน้าตัวใหม่อีซัก
อีซัก
อีซักสองลูกครับ
แล้วสองลูกเลย
ใช่
ส่วนทางแมนยูสกอร์สองหนึ่งเมื่อกี้ขอให้เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วกันชอบเชียร์เชียร์เพราะเขาไม่มั่นใจอยากให้เขามั่นใจครับเขาก็อยู่ต่อไหมก็อยู่ต่อได้นะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงปีเลยอยู่ต่อก็ได้ครับ แต่ว่าชนะหน่อยนะ
และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ เราจะได้พูดคุยกับ เอฟ ซี ตัวจริงของเรากันแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวทักทายแฟนๆเลย
สวัสดีค่ะใบเฟิร์นนะคะใบเฟิร์นแมนยูค่ะ
เอ้ยคือนี่คืออีกหนึ่งคนที่เราอยากให้มาออกรายการเรามากๆเออ
ใช่ มากเลย
แหม
ไม่เพราะแบบติดตามเขามานานไง
โอ้
เออตั้งแต่แบบเชียร์บอลไทยเลยบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็แบบขับเคลื่อนวงการฟุตบอลไปด้วยกัน
อ่า
ได้
หนูอายุเท่าไหร่
ไม่รู้
อะไรวะ เออ
อันนั่นแหละเนาะ
เออ
คำถามแรกเลยดีกว่า
เออ
ใบเฟิร์นเริ่มมาเชียร์ทีมแมนยู
ค่ะ
ได้ยังไงครับ
เออจริงๆ เริ่มเชียร์ถ้าแบบเริ่มเชียร์บอลเริ่มเชียร์มาจากคุณพ่อแล้วก็พี่ชาย แต่ว่าถ้าเริ่มเชียร์แมนยูคือเหตุผลมันแบบติงตองนิดนึงคือเพื่อนมันเป็นแมตช์แดงเดือด แล้วเพื่อนอะเชียร์ลิเวอร์พูลแต่ตอนนั้นอะเรายังไม่ได้ดูแบบพรีเมียร์ลีก
อืม
แล้วเราก็เราแบบเพื่อนเหมือนชวนดูบอลแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากอยู่ทีมตรงข้ามกับเพื่อนเราก็เลยเชียร์แมนยูใช่
คนเดียวกันเลย
เป็นที่ไปที่มา
เออไม่ชอบคนแบบคนเชียร์เยอะแล้วแบบไม่ชอบ
เออแล้วแมตช์นั้นที่ดูกับเพื่อนแมตช์แรกใครชนะ
เหมือนจะเป็นแมนยูนะคะใช่
ก็เลยได้
ก็เลยยาวเลย
ได้ใจไปเลย
ได้ใจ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 
เออ แล้วดูบอลกับใครคะปกติ
ปกติดูบอลกับใครดูกับทีมงานค่ะเพราะทำงาน <laughs> ดูกับ เอฟ ซี บ้างเวลาไปออกอีเวนต์อะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
แล้วเราเป็นสไตล์ไหนเวลาดูบอลแบบโหวกเหวกโวยวายไหม
สุดๆ แบบโวยวายแบบสุดยิ่งกว่าบรูโน่แฟร์นันเดส
จริงเหรอ
ใช่คือโวยวายยิ่งกว่าบรูโน่เหมือนแบบถ้าลงไปในสนามไปยิงประตูเองได้ทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากลงไปเองแล้ว
อยากลงไปเองแล้ว
มันเรื่องบูโน่เอาเอาคำถามบูโน่เลยดีกว่า
บรูโน่เลยดีกว่า
อ่ะเขาเขาถามอะไรนะ
หาก่อนอันไหนนะ
ถ้า
บรูโน่อยู่ไหน
ไม่ใช่บูโน่ถ้าไม่ใช่บูโน่นะ จะเลือกให้ใครเตะ
จุดโทษใช่ไหม
จุดโทษครับ
ตอนนี้เหรอเอาจริงๆเฟิร์นไม่ไว้ใจใครเลย แต่ถ้าถามว่าอยากให้ใครไปเตะเฟิร์นอยากให้เซสโก้ไปยิงแล้วกัน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขายิงเข้าก็จะเป็นความมั่นใจใหม่ เพราะว่าเขาเพิ่งแบบยิงได้แล้วก็ยิงต่อเนื่อง แล้วถ้ายิงจุดโทษได้อีกอ่ะมันก็จะแบบเรียกความมั่นใจได้อืมใช่
แล้วบูโน่ไม่เอาแล้วใช่ไหม
จริง ๆ ควรจะพักนะ
มันมันหลายครั้ง
มันหลายรอบแล้วมันหลายทีละ
ครั้งที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นี่ไม่ควรแล้ว
ไม่ควรแล้วนี่ไม่ควรละ
แล้วนักเตะคนโปรดของพี่ใบเฟิร์นดีกว่าว่าชอบนักเตะคนไหนมากที่สุด
นักเตะที่ชอบที่สุดจำเป็นยังต้องอยู่ในแมนยูตอนนี้ไหม
ปัจจุบันเอาเอา
เอา
ปัจจุบันดีกว่า
เซตปัจจุบันใช่ปะ
ปัจจุบัน
เซตปัจจุบันชอบคอบบี้เมนูค่ะ
คอบบี้เมนู
ใช่
เพราะอะไรคะ
ชอบสไตล์การเล่นของเขาเพราะตอนเขาขึ้นมาใหม่แบบรู้สึกว่าเออเขาแบบเหมือนพาบอลขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนสร้างโอกาสให้กับเพื่อนๆได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถึงตอนนี้ฟอร์มก็อาจจะแบบ drop ลงบ้างโดน drop ไปด้านตัวสำรองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออก็ยังชอบอยู่เฟิร์นเป็นคนชอบแบบนักเตะผิวสีอะไรอย่างเงี้ยใช่
ดูดุดันเลย
แล้วคิดว่าแบบ
ใช่
อนาคตเขาจะเป็นเหมือนแบบเหมือนแรดฟอร์ดไหม
โอ้นั่นก็ขวัญใจหนูที่เลยถามว่าเราต้องเอาแบบคนที่อยู่ในทีมหรือเปล่า เพราะว่าเพราะว่าที่ชอบมาตั้งแต่เริ่มมันคือชอบแรดฟอร์ด
แต่แล้ว
ใช่
พอย้ายปุ๊บก็ เก่งมากเลยนะ
เอาจริงๆ น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันคอบบี้เมนู เพราะว่า เฟิร์นแอบหวั่นใจตั้งแต่ว่าพอเข้าไปในแคมป์ทีมชาติอังกฤษอะส่วนใหญ่เวลาแบบนักเตะแมนยูเวลาเข้าแคมป์ทีมชาติอังกฤษกลับมา มันจะชอบแบบฟอร์ม drop บ้าง ทัศนคติเปลี่ยนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตัวทำเกมเลยนะ
ใช่แล้วก็เป็นจริงๆหลังจากกลับมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ยังถือว่าไม่ได้มีปัญหากับใครภายในอะไรเงี้ยก็ยังโอเค
แต่ถ้าเทียบกับคนอื่นก็ไม่ค่อยหนักนะคอบบี้เมนูอะหมายถึงหลังจากไปที่แคมป์แล้วอะ
เออ
ใช่ใช่
กลับมา
drop ไหม drop แต่ว่า
ก็ drop
drop แต่ก็ไม่ได้แบบแย่
ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ใช่
ใช่
แล้วพี่ใบเฟิร์นคิดว่าตอนเนี้ยใครเป็นแบบคนสำคัญของทีมเลยเป็นตัวแบกเลย
The แบกของแมนยู
โอ้ยากจัง
ยากเลยเหรอ
เหมือน
ช่วยๆกัน
เหมือนมันช่วยกันพยุงอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยเฟิร์นคิดว่าตัวหน้า สาม ตัวที่เพิ่งเอามาใหม่แล้วกันเอมโบโมคุนย่าแล้วก็เซสโกอะไรคิดว่าสำคัญเพราะว่าเขาเป็นตัวที่แบบคอยทำสกอร์ให้กับเราอะไรเงี้ยเฟิร์นคิดว่าแบบกองกลางกับกองหลัง อันนี้มันก็แบบเหมือนเป็นตัวเกมรับเนาะเป็นคอยแบบว่าตัวตัวแบบว่าคอยปะทะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเฟิร์นว่ามันก็ไม่ได้ดูแย่เท่าไหร่ ถ้าเรามีตัวจบสกอร์ที่จบสกอร์ได้ก็โอเค แล้วก็ถ้าเรามีประตูความหวังใหม่อย่างลัมเมนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออถ้าสมมติว่าเขาทำได้ดี นั่นก็คงจะเป็นคนสำคัญของเราเหมือนตอนเดเคอาร์อย่างเงี้ยต่อให้แบบ
จริง
ไอ้สิบตัวนั้นมันแย่ขนาดไหนอะแต่เรามีแบบคนคอยเซฟให้ก็โอเคใช่ใช่
ได้ได้ได้ดูฟอร์มล่าสุดของลัมเมนไหม
ดูค่ะดู
ใบเฟิร์นคิดว่าแบบวิเคราะห์หน่อยว่าเขามีโอกาสอนาคตจะแบบจะฟอร์มดีต่อเนื่องหรือว่าจะเป็นยังไงกับแมนยู
จริงๆแล้วดูเป็นเป็นแบบว่าเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเขาอายุน้อยเนาะแล้วก็ดูจากการลงสนามครั้งแรก ปกติแล้วแบบเป็นเด็กลงมา แล้วในทีมมันแบบว่ารุ่นใหญ่ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยบางบางคนเขาอาจจะแบบไม่ค่อยสั่ง ไม่ค่อยบอกว่าต้องทำอะไรยังไง แต่ว่าเฟิร์นเห็นว่าเออลัมเมนเนี่ยแบบกล้าสั่งเกมรับกล้าแบบว่ากล้าที่จะบอกว่าแบบตรงนี้ควรยืนตรงนี้นะในตำแหน่งที่เพื่อนแบบว่ายืนไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
การ
การตัดสินใจของเขาใช่ใช่
แต่ก็ไม่แน่
ไม่แน่เอาทำไม
ไม่แน่ ไม่แน่ว่า
เราไม่ชอบเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าอันนี้
เขาเชียร์ลิเวอร์
อันนี้เขาไม่ชอบเราเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
แต่หลังจากที่เราไปดูบอลที่โอลด์แทฟฟอร์ดเรารู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกรู้สึกดีใจอ่ะเพราะว่านัดนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้ไปแล้วก็เป็นนัดแรกที่ได้ดูแล้วชนะ
อ๋อชนะด้วย
แล้ว แรชฟอร์ดยิงสองลูกก่อนจะจากเราไป
โอ้
ใช่ ชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์
อืม
ใช่แรชฟอร์ดยิงสองลูกแล้วก็เซิร์กซียิงสองลูก
ก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีนะ
ใช่เพราะหลังจากนั้นก็ไม่มีดี
แล้วแล้วบรรยากาศมันเป็นไงบ้างครับในสนาม
ก็
โอลด์แทฟฟอร์ด
เอาจริง ๆ ก็แอบรู้สึกว่าแตกต่างจากบอลไทยนิดนึง เพราะบอลไทยบอลเหมือนพอเราเข้าไปในสนามไปในโอลด์แทฟฟอร์ดแฟนบอลทุกคนเหมือนแบบเขาร้องเพลงเชียร์กันทุกคนเขาแบบเหมือนอินกับฟุตบอลกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาเราดูบอลไทยมันก็จะมีแบบแบ่งเป็นโซนๆเนาะบางคนที่เขามาดูเขาก็แบบมานั่งดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขามาเชียร์เขามาเชียร์เฉยๆอะไรเงี้ยเหมือนความแบบความบ้าฟุตบอลมันแบบไม่มันต่างกันอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อืม
มันต่างกันเยอะไหมแบบบรรยากาศ
จริงๆก็อืมเหมือนคนละวัฒนธรรมมากกว่าเอออะไรประมาณนั้นใช่
อืม
พอไปเจอกองเชียร์เขาอาจจะทำให้แบบเรามีอารมณ์ร่วมมากขึ้นเนาะ
ใช่มีอารมณ์ร่วมมาก
เออมันบิ้วป่ะบิ้วป่ะ
เออมันบิว
ขึ้นใช่ใช่
จริง
ยิ่งหัวร้อนมาใหญ่เลย <laughs> ยิ่งใส่อารมณ์มาใหญ่เลย
เพราะว่า เพราะว่าทางฝั่งเอเวอร์ตันเขาบัฟเราตั้งแต่เกมยังไม่เริ่มแล้วแบบร้องเพลงใส่เราตั้งแต่แบบยัง
อ๋
อ๋อเป็น
ไม่เริ่ม
อ๋อ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เกม
เขามีการบัฟกัน
อ
ใช่เขา
ใช่ไหม
เออ
มีการบัฟกันเพราะว่าทีมเยือนก็จะนั่งอยู่ข้างๆเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลอง
แต่ไม่เคยไม่เคยมีปัญหาแบบรุนแรงอะไรใช่ไหมแบบเวลาฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ย
อืม
ทีมเยือน
ไม่รู้เฟิร์นไปครั้งเดียวไม่ไม่ไม่เจอนะคะไม่ไม่ไม่ได้เจอแค่แบบเออมีแบบว่าร้องบัฟกันเฉยๆอะไร
อ๋อไม่เจอไม่เจอ
อืม
ประมาณนั้นใช่
อืม
ครับผมก็คำถามนี้แล้วกันไม่รู้ว่าสุดท้ายยัง เออ
<laughs> อาจจะยังอาจ
อาจจะ
อาจจะ
จะยังอาจจะ
ยังใช่ไหม
ยังนะ
ยัง
อยาก
อาจ
เออ
ให้อยากให้ใบเฟิร์นฝากข้อความถึงแบบ
จะยังอาจจะยังนะ
นักเตะและก็แฟนบอลของแมนยูทั่วโลกหน่อยอยากพูดอะไรกับพวกเขากันบ้าง
อืม
เอ่อถ้าฝากถึงนักเตะเหรอ <laughs> เอาจริงๆฟอร์มเราแล้วก็ด้วยแบบองค์ประกอบตอนนี้หรือรวมไปด้วยแบบระบบ
เออ อืม
แล้วก็เรื่องภายในหรือว่าอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเฟิร์นแค่รู้สึกว่าเออมันฟอร์มมันไม่ดีอ่ะใช่แต่ว่าในในในเกมแบบเก้าสิบนาทีเฟิร์นอยากให้นักเตะแบบเล่นให้เต็มที่ยังไงแบบว่าแฟนบอลก็
อืม
support อยู่ถ้าสมมติว่าเราสู้สุดๆอ่ะ
อืม
ให้แฟนบอลเห็นว่าเราสู้สุดๆแล้วอ่ะ
อืมอืม
ต่อให้เราแพ้อ่ะยังไงแฟนบอลก็แบบเฮ้ยโอเควันนี้มึงเล่นดีอ่ะมึงเล่นได้อ่ะแต่แค่แบบเอออาจจะยังแบบชนะไม่ได้อะไรเงี้ยแค่นั้นมันก็แบบรู้สึกดีแล้วแต่บางทีแมนยูมันเล่นเหมือนแบบเหมือนเกมนำอ่ะแต่คือเกมตามอยู่
อ่าอ่า เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออก็เล่นให้มันมีใจหน่อยไม่ใช่แบบไปเดินแบบเงื้อกันอยู่ใน
แต่
เออเออ
สนามอะไรอย่างเงี้ยใช
แต่เห็นดูแมตช์อะไรนะที่บรูโน่ยิงจุดยิงจุดโทษแล้วแบบเขาแพนกล้องไปที่แฟนบอล
่
อืม
อะที่แบบใส่แว่นแล้วแบบถอดแว่นออกมาแบบผิดหวังว่า หน้าแบบ
<laughs>
เออ
หน้าแบบโอ้โห
เฟิร์นเหมือนอโมริมเลยตอนนี้เวลาบูโน่ยิงเดินมายิงจุดโทษเฟิร์นหันหลังเลยเฟิร์นไม่ดูแล้วค่อย
ไม่ดู
ไม่ดู
หันกลับมาดูใช่ไม่ดูแล้ว
ไม่แต่ว่าแต่ก่อนแบบบรูโน่นี่มั่นใจกับเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ายิงจุดโทษยังไงก็เข้า
โอ้โห ยังไงก็เข้า
อืมยังไงก็เข้า
ใช่
ใช่ใช่
ไม่เคยพลาด
แต่ว่าช่วงหลังเป็นไรก็ไม่รู้
แต่
เออเราคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้
เขาโยนเกมวะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งต่อสัญญา
เออ
เออไม่แน่
สัญญาเรายาวๆแล้วไม่ต้องไม่ต้องพะวงอะไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ
เราไม่ต้องพรูฟ
กลัวอะไรละ
ไม่
ตัว
<laughs> ไม่
ต้องพิสูจน์อะไรขนาดนั้น
เองขนาดนั้นแล้วเออ
อาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ถูกแล้ววันอาทิตย์นี้เรามาถามถึงความเห็นกันบ้างดีกว่าว่าพี่เฟยคิดว่าศึกแดงเดือดนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง
อ่า
เอาจริงๆนะ
ครับ
อืม
อืม
การที่ลิเวอร์พูลแพ้มาสามนัดติดไม่ได้ทำให้เฟิร์นมีความมั่นใจมากขึ้น
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
ทำไมเราหมดความมั่นใจจัง
เออเราเนี่ยหมดความมั่นใจมาก
คุณแพ้มาสามนัดติดแต่ผมเนี่ยถึงจะแบบมีชนะบ้างแต่แพ้มันเยอะกว่ามากๆมันมี
อ่ามีประสบการณ์แล้ว
เออ
ประสบการณ์แล้ว
แต่เรายังไม่ค่อยมีเราเลยตื่นเต้น
เออ
เออ
หรือเปล่า
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่าเดี๋ยวถึงมันจะแพ้มาสามนัดอย่างเงี้ยแต่พอสุดท้ายมาเจอกันอะ
เออ
อืม
ลิเวอร์พูลไม่เคยฟอร์มแผ่วอยู่แล้ว
แมนยูก็เหมือนกัน
<laughs> เวลาเจอ
คือมันจะมีอะไรบางอย่าง
ก็อาจจะไม่แน่
มันแบบอ่ามันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีใช่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกค่ะแต่ก็ไม่กล้าพูดว่าแมนยูจะชนะจริงๆจากฟอร์ม
ทำให้แบบสู้กันสูสีได้อะ ครับใช่
เออ
ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าง
อืม
เฟิร์นคิดว่าเสมอ
อ่ะเสมอ
เสมอ
เพราะ
นะเสมอ
เสเสมอ
นี่บ้าน
ที่
เท่าไหร่
ลิเวอร์ด้วย
เสมอเท่าไหร่
เสมอหนึ่งหนึ่งแล้วกันค่ะหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เออ
หนึ่ง
อ่า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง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 
โอเค
มีคนพูดนะว่าคืออย่าแพ้แต่ขอเสมอก็พอ
เอออยากเสมอก็ได้
จะ
ไม่
อย่างน้อย
ได้เหมือน
แพ้ขอร้องไม่
เสมอไม่ไม่โดนล้ออ่ะ
เออ
โดนล้อเออไม่
ไม่โดนล้อ
เสมอก็พอ
โดนล้อ
อ่า
เออ
กลางๆ
ใช่
ดีอะ
เห็นไหมบอกเลยว่าวันนี้คุยกับพี่ใบเฟิร์นก็คือแบบว่าเจาะลึกมากๆต่อ่ไปเราจะไปคำถามวัดความเป็น
ใช
เอฟ ซี ตัวจริงกันแล้ว
โอเค
อืม
นี่ซึ่งเกมของเรานะคะมีชื่อว่าเปิด choice ทายชื่อนักเตะนั่นเองเออก็คือสมมติเราจะมี
ครับผม
choice หลายๆ choice ใช่ไหมให้พี่เฟิร์นแบบแบบ เลือกทีละหนึ่ง choice เออแล้วเขาจะมีคำใบ้มาให้
อืม
แล้วต้องทายว่าคนนั้นคือนักเตะคนไหน
อ่า
เออ นี่เลยมีทั้งหมดห้า choice
เปิดวัน
แต่ว่า
จำได้ชัวร์
เอ้ย แต่ว่าถ้า choice แรกยังไม่รู้อะ choice ต่อไปจะต้องทำท่าน่ารักใส่กล้องนะ
ใช่เพื่อเปิดคำใบ้ต่อไป
เพื่อเปิดคำใบ้ต่อไป
แต่ว่าคำคำใบ้แรกอ่ะเราเปิดให้ฟรีใช่ครับ แต่ว่าถ้าถ้ายังยังตอบไม่ได้อะไรเงี้ยขอเปิดคำใบ้ต่อไปนะต้องทำท่าน่ารักอ่า
เออ
โอเคค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เอาเอายากๆเลยนะ อย่าเอาง่ายๆนะ
อันนี้ควรต้องเลือกเหรอหรือเขาเลือกให้
เลือก เลือกเลย
เอาเบอร์สองก็ได้ค่ะ
เบอร์สองค่ะ
เชลซี
เชลซี
อ๋อ เมสันเมาส์
อุ้ยตอบได้เหรอ
ใช่ไหมคะ
คือคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกค่ะ
เอ้ย
มันง่ายเลยนะ
แค่คำใบ้เดียวตอบได้เลย
ย้ายย้ายมาจากเชลซีไง
อ๋อ
ย้ายมาจากเชลซีเมสันเมาส์
โอ้เป็นไงบ้างคิดว่าคนนี้
จบแล้วเหรอ
เขามีสไตล์การเล่นยังไงบ้าง
จริง ๆ มาตอนแรก ๆ เป็นเดอะล่องหนนะคะแบบดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ล่าสุดก็เพิ่งยิงไปก็ต้องรอดูต่อว่าแบบเออฟอร์มฤดูกาลนี้จะมาหรือเปล่า
เดอะ
อ้าวโอ้โห ข้อแรกก็เปิดแค่อันเดียวเองอะจะได้ดูไหมท่าน่ารักเนี่ย
อันนี้ตัดพ้อหรือยังไงนะโอเคเลือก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  choice ให้เฟิร์นเลือก choice ให้เฟิร์น
เลือก choice ให้
ใช่
สี่ค่ะ
สร้างสรรค์โอกาสเฮ้ย
ยากยากยากกว้าง
มิดฟิลด์ปะ
โอกาสคอบบี้เมนูไม่
โอนาน่า
โอนาน่า
เขาไปกันแล้ว
โอกาสอะไร โอกาสอะไร
โอกาสในการแพ้เหรอ
สร้างสรรค์โอกาสให้
ตอบได้กี่รอบคะ
ถ้าถ้าจะเปิด choice ต่อไปต้องทำท่าน่ารักไงเฮ้ยได้ดูแล้วพี่ก้องไป
ทำท่าน่ารักคือทำท่ายังไง
อ่ะเลือกได้เลยค่ะ
เอาเบอร์สามก็ได้ค่ะ
สามค่ะ
กองหน้าแดงแล้ว
คีแมนบูโน่
ถูกต้อง
บรูโน่อ่าบรูโน่เฟอร์นันเดส
บรู เขาเล่นเป็นยังไงบ้าง
ถูกสองข้อแล้ว
เขาเล่นเป็นยังไงบ้าง
อืม
ก็ถ้าเล่นดีก็เล่นดีค่ะถ้าเล่นไม่ดีก็ไม่ดีเลยก็จะบ่นทั้งเกม ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบ่นเนี่ยไม่ดีชัวร์เล่นไม่ดีชัวร์ๆเพราะเริ่มบ่นแล้ว
อ๋อ
ใช่
เริ่มบ่นแล้ว
พอเริ่มบ่นแล้วใช่ใช่
ดูได้แบบ เออเขาบ่น
แต่ไปเตะทีมชาติเขาชอบโดนโดบ่นเนาะ
ใช่
พี่โด
เขาก็เลยมาบ่นแมนยูแทน
มันระบาย
เก็บกดเก็บกดเก็บกด
อืม
ครับผม
โอเค
ข้อต่อไปกันดีกว่า
บอกเลยว่าอันนี้ข้อนี้ใช่ไหมสามข้อหลังเป็นนักเตะในตำนาน
อ่าโอเค เริ่มจะยากละ
เริ่มจะยาก
เริ่มจะยากละเอาเบอร์หนึ่งก็ได้ค่ะ
เออหนึ่งค่ะ
ลีดยูไนเต็ด
ลีด
อาจจะย้ายมาบ้างหรือว่า
อาจจะย้ายมาหรือย้ายไปเหรอ
ไอ้สุดละ
น่าจะย้ายมา
นึกไม่ออกเลยอะ แผงหลัง
แผงหลังอ่ะมีคำใบ้เพิ่มเติมครับ
เฮ้ยทำไมใบ
อันนี้มีใบจากหลังกล้อง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เห็นท่าน่ารัก
ว้ายเอาเพิ่มเอาเพิ่มเอาเพิ่ม
เอาเพิ่มเอาเพิ่มต้องทำท่าน่ารักก่อนนะคะ
เขินอะทำไมมาทำอะไรแบบนี้ได้ เอาเบอร์สองก็ได้ค่ะ
เบอร์สองค่ะ
แชมป์พรีเมียร์ลีก
แชมป์พรีเมียร์ลีกหกสมัย
ยุค false nine เหรอ
หกสมัย
ยุคยุคป่าเฟอร์กี้ใช่ไหม
หกสมัยก็น่าจะ
ใครมาจากลีดยูไนเต็ดอะ
ไม่แล้วพี่เฟิร์นแบบจ้องตาถูกคนมากคนที่เขาจะช่วยเหลือพี่เฟิร์นแน่ๆ
เขาที่จะช่วยเหลือได้ใช่ไหมอ๋อเพราะว่าเขาใส่เสื้อปีศาจแดงด้วย
มีคนเดียวอ่ะ
ไอ้ทีมคนเดียว
งงมาก
เซนเตอร์ฮาล์ฟอ่ะมีคำใบ้เพิ่ม
ลิโอเฟอร์ดิไม่ใช่ลิโอเฟอร์ดินานด์
อื้อหือโมโหเว้ย
ถูกไหมครับ
ดูดิแบบอื้อหือ
ถูกไหมคะ
ถูก
ถูก
เย้เฮ้ยเราก็เก่งอยู่นะเนี่ย
เอ
ตำนานของตำนานเลย
อ ตำนานเขาเป็น
รีวิวหน่อยได้ไหมครับ
เอ่อตอนนี้ก็ยังมีบทบาทกับแมนยูบ้าง เพราะว่าเขาทำแบบพอดแคสต์เนาะแล้วเขาก็ชอบพูดถึงแมนยูอะไรเงี้ยชอบ
อืม
นักตำนานแมนไม่รู้ว่าตำนานทีมอื่นไปหรือเปล่าแต่ตำนานแมนยูเนี่ยชอบมีผลกับนักเตะชุดปัจจุบันมาก
ใช่
ชอบแบบมีการพูดถึงมีการ
ชอบมาเสนอ
ชอบมาเสนอนู่นนี่นั่นแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะเป็นการตำหนิมากกว่าใช่เป็นการตำหนิมากกว่า
แมนยูควรทำแบบนี้แบบนั้นนะ
ควรเอาคนนี้มา
ใช่แต่ตอนเขาเล่น
มาเป็นโค้ชแทนเลยไหม
ใช่แต่ก็สมกับการเป็นตำนานค่ะเพราะตอนเขาเล่นก็เล่นดีใช่
อืมอ่ะข้อต่อไปค่ะ
เอาเบอร์สามค่ะ
เบอร์สาม
ตั้งปกคอเสื้อ
วิ
พี่
เฮ้ย
ว่าแมนยูดิ ใครวะ คุ้นๆอยู่นะ
ตั้งเยอะ
ยุคแบบเก่าๆเนาะ
ถ้ายุคเก่าๆอ่ะ
คันโตน่าเหรอไม่ใช่ คันโตน่า
อุ้ย
เฮ้ย
ถูกแล้ว
อ๋อ อันนี้คือเป็นเหมือน feel meme ของเขาเหรอ
ไม่มันเหมือนมันเป็นแบบ
เป็น signature
เป็น signature
signature เหมือนสไตล์ตั้งปกคอเสื้อ
อ๋อ
มีผลกระทบมาถึงปัจจุบันนะเนี่ยเพราะปัจจุบันก็มีคนทำ
จริงเหรอ
จริงคอคอเสื้อไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันลู่ลมมั้ง
สมัยก่อนมันเป็นเสื้อแบบเสื้อ feel เจอร์ซี่อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบมีมีปกมีอะไรใช่
อืมข้อสุดท้ายแล้วค่ะ
เอา
โอ้โห
แต่เขาบอกว่ายากนะข้อเดียว
ข้อนี้ยากด้วยเหรอ
spoil ไว้ยาก
เอาข้อห้าค่ะ
เล่นกับแมนยูสองนัด
สองนัดเองเหรอ
มีด้วยเหรอ
เฮ้ย เหมือนพี่ก้องเพิ่งพูด
อันนั้นนัดเดียว
เอาเหรอ
จำชื่อไม่ได้แล้ว
เอ้า
อันนั้น
จำชื่อไม่ได้แล้วด้วย
เอ๊ะตำนานใช่ไหมตำนาน
สองตำนานแต่สองนัดเหรอ
โอ้ยตำนานเล่นสองนัด
ตำนานเล่นสองนัด
จะเรียกว่าตำนานก็ไม่ได้ เป็นตำนานกับทีมอื่น เป็นตำนานกับทีมอื่น
อ๋อ
ไมเคิลโอเว่น
ไม่ยังไม่ถูกค่ะ
วิเอาเอาคำใบ้เพิ่มได้นะ
แหม
ไม่รู้
ไม่แกบอกช่วยไง ช่วยพยายามช่วยพยายามช่วย
เฮ้ย
อาจารย์อ่ะอ่ะเลือกข้อเลยค่ะ
เอาเบอร์เบอร์สามค่ะ
สาม
ยุคหลุยส์ฟานเกาเล่นกับแมนยูสองชื่ออะไรอ่ะ ที่ผมหอมดิมาเรีย
ยังไม่
ใครอ่ะจำนึกไม่ออกแล้วว่า
เอ๊ะ
เปิดเปิดเพิ่มไหมเปิดเพิ่มไหม
เอ๊ะเอ๊ะไม่นึกนึก
เปิดเพิ่ม
เปิดเพิ่ม
ไม่ออกแล้วว่า
แหมนี่ก็จะให้เปิดเพิ่มอย่างเดียวเลย
ช่วยไงช่วยเออใช่
อ๋อ
อีกสักข้ออีกสักข้อ
เอออีกสักข้อ
อีกสักข้อนะ
อีกสักข้อสองข้อแล้ว
คิดท่าไม่ออกเลยนะท่าน่ารักคือท่าอะไรโชว์โชว์โชว์
พี่ก้อง
ขอขอท่าขอท่าร้อนในได้ไหมคะ
ขอท่าขอท่า
ร้อนใน
ร้อนใน
เอ้
ท่าอะไร
ย
เบอร์อะไรดีอะเบอร์สองก็ได้ค่ะ
เบอร์สอง
แชมป์ลาลิกาสเปน
แชมป์ลาลิกาสเปน
ลาลิก้าสเปน
ก็ยังยากเหมือนเดิม
ก็ยังยากอยู่ดี
ก็ยังยากเหมือนเดิม
ยากจริงๆด้วยพี่ <laughs> ยากจริงๆด้วยหนูงงเลย
ยิ่งเปลี่ยนคำถามนี้ยิ่งยากเลย
ยากมาก
มี
เฮ้ยมันเราเหลือเราเหลืออีกสองนะ
เฮ้ย
เอ้ยอีกสองอีกสองเอาอีกสักท่าหนึ่ง
เราจะเฉลยหรือว่าเปิด
เออ
เปิดฟรีอันหนึ่งอ่ะ
เปิดฟรีหนึ่งโอเค
หนึ่งหรือสี่ดี
หนึ่ง
หนึ่ง
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
แคบลงมาแล้วผู้รักษาประตู
แคบมาก
เล่นกับแมนยูสองนัด ผู้รักษาประตู
เป็นตำนานมาก่อน
แชมป์ลาลิกา
ใบเร็วถ้ารู้อะ
จำชื่อไม่ได้นึกชื่อไม่ออก
คาซิยาส
ต่อเลย
ต่อเลยไม่ใช่แล้ว ผิดทีมหรือเปล่าวันนั้น
ไม่ฉีกเลยต่อเลย
เดี๋ยวก่อน
ต่อบอลเลส
ไม่รู้จัก
อ่ะเฉลย
จำไม่ได้
โอ้
ไม่รู้จัก
เฉลยนั่นก็คือ
เฉลยคืออะไรนะคะ
วิก
วิกตอร์บอลเลส
วิกตอร์เปาเดส
ชื่ออะไรนะ
โอ้
ไม่
เคยเจอเขาแต่จำชื่อไม่ได้
เคยเจอเหรอ
เคยเจอเลยเหรอ
เคยเจอเหรอ
เคยเห็นเคยเห็น
เคยเจอ
เจอ
เขาเล่น
เคยเห็น
อยู่ไหนเนี่ย
เคยเจอเลยเหรอ
เฮ้ย
เคยเห็นเขาเล่น
เพราะว่ายุคหลุยฟานเกาคือช่วงดูแรกๆน่าจะจำไม่ได้
เออโอ้โห
แค่สอง อ่
ไม่ทำไมเล่นน้อยจังอ่ะ
เขามาจาก
า สองนัดไม่ต้องจำเออ
สองนัด เออแค่สองนัดเลยจำไม่ได้เลยนี่
อ๋อ
อ่า เออนั่นล่ะมามามา
ครับผม
ลึก
สรุป
สรุป
มากเลยค่ะ
ลึกมาก
เออลึกลึกจริง
ลึก สุด
เออมาเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันดีกว่าวันนี้พี่ใบเฟิร์นทำไปได้ ห้าฮะ
ๆสี่
สี่คะแนน
สี่คะแนนคะแนน
ครับ
สี่คะแนนก็คือวันนี้ไม่มีบท
โอ้ถือว่าเก่งมาก ได
เก่งมาก
ลงโทษ
เอ้
เย้
ย
อ่าอ่าแต่ว่าของรางวัลของเราก็คือให้ฝากผลงานได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ของรางวัล
ก็ฝากติดตามนะคะ ถ้าเป็นเพจเกี่ยวกับฟุตบอลก็มีใน Facebook ค่ะใบเฟิร์นณัฐชานะคะ
อืม
แล้วก็มีใน TikTok baiifernntc หรือว่าใบเฟิร์นแมนยูค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น Vlog Lifestyle อะไรพวกนี้ก็ใน
อืม
YouTube กับ IG baiifernntc ค่ะ
อื
ครับ
มโอเค
ใบเฟิร์นแมนยู
เย้
นี่เดี๋ยวเรามีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่จะฝากใช่ไหม
ใช่ วันนี้มีลิเวอร์พูลกับแมนยูมานั่งด้วยกันแล้ว
เออ
เราจะฝากถึงศึกแดงเดือดนะคะ MONOMAX ศึกแดงเดือด
ศึกแดงเดือด
Watch Party ค่ะ
ครับผมระหว่างลิเวอร์พูลเนาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ชั้น
อืม
แปด ครับผมก็วันอาทิตย์ที่
ค่ะ
สิบเก้า ตุลาคมตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ใช
และยังมีคอนเสิร์ตสุดมันครับเป็นศิลปิน
่
F Hero นะครับ แล้วก็วงสแปงของโมโนนะครับผม
กอล์ฟ
ใช่ค่ะ แล้วเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วสามารถไปเจอกันได้ที่หน้างานเลยค่ะ
มากันเยอะนะครับ
แล้ววันนี้นะครับผมเวลาของพวกเราก็หมดแล้วครับผมพบกับพวกเราได้ทุกวันศุกร์ครับผมหกโมงเย็นเป็นต้นไปทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า Music Station ครับผม สาม บี จิกทีวีกด สองศูนย์สอง AIS Play กด สามศูนย์สี่ แล้วก็ไลฟ์สดทาง Facebook ของ Mono ยี่สิบเก้า Music Station แล้วก็ MONOMAX ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้ง สี่ คนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ